คลิปนี้จะให้ดูเซ็นเซอร์ เป็นเซ็นเซอร์ไมโครเวฟนะครับของ ประตูอัตโนมัติหรือ auto door นะครับที่ใช้ตาม ร้านเซเว่นร้านอเมซอนร้านกาแฟหรือ ร้านห้างร้านทั่วๆไปนะครับจะใช้ ไมโครเวฟเซ็นเซอร์ลักษณะนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลย ยี่ห้อก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับแต่หน้าตาก็จะ คล้ายๆ ประมาณนี้นะครับเวลาติดตั้ง มันก็จะปรับเอียงตามมุมตามองศาประมาณคู่มือนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราแกะออกมานะครับแกะดูข้างในมันนะครับ ข้างในเป็นยังไงก็ลักษณะข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย ด้านในของ เซ็นเซอร์ไมโครเวฟ เขาเรียกไมโครเวฟเซนเซอร์นะครับ ใช้กับประตูอัตโนมัติโดยทั่วไปนะครับจะใช้กับประตูอัตโนมัติหรือ auto door ภายในให้เห็นแผงวงจรภายใน นะครับ วงจรด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆ ตัวนี้ปรับองศาได้นะครับ ในกล่องที่แถมมานะครับก็จะมีสาย สัญญาณตัวนี้นะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับตรงนี้นะครับ มี4 พิน นะครับ คู่มือการเชื่อมต่อก็จะตามนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ ไฮวิว นะครับ ก็ หน้าตาแบบนี้ก็อาจจะบ้านเราก็อาจจะตีแบรนด์หลากหลายยี่ห้อนะครับตอนนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างของยี่ห้อไฮวิว ใช้กับประตูอัตโนมัติทั่วๆไปก็ได้นะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ พลิกดูด้านหลัง การติดตั้งนะครับ สถานะไฟนะครับ เวลาไฟกะพริบ ไฟติด ประมาณนี้นะครับ การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ให้ดูสเปคของ เซ็นเซอร์ไมโครเวฟตัวนี้ เวลาติดตั้งก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เวลาคนจะเข้า คนจะออกนะครับก็ติดสองฝั่งนะครับฝั่งเข้าฝั่งออก โอ้ มาดูนะครับ หน้าตาของเซ็นเซอร์นะครับ เผื่อบางท่านจะเอาไปเปลี่ยนหรือไปซ่อมตัวเดิมที่มีอยู่นะครับว่า จะใช้ได้ไหมนะครับแกะดูภายในนะครับวงจรถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ จะใช้ด้วยกันได้นะครับ เพราะการทำงานลักษณะ คล้ายๆกันนะครับ ราคานะครับของไฮวิวก็ราคาอยู่ประมาณ 4,000 บาทนะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ ราคาช่างก็อาจจะถูกกว่านั้นนะครับลองติดต่อมานะครับ